สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะมื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดตำป่นปลาทูใส่บักพริกอ่อน ใส่มดแดง กินกับผักสดปลอดสารพิษ ผักปลูกเอง เก็บใหม่ๆกรอบๆกินกับไข่เจียวฮ้อนๆหม่ำเนื้อทอด แล้วก็ปลาแห้งทอดแซ่บๆเนาะค่ะเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี บักพริกสด มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่บักพริกเขียวเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมดแดง กระเทียม หอมแดง ปลาทูนึ่ง ผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอามดแดงที่เฮาเตรียมไว้เอามาคั่ว มดแดงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ประมาณหนึ่งกำมือ ในการคั่วแม่อันดาก็สิใส่ไฟกลาง หลังจากที่เฮาคั่วมดแดงจนว่าสุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่จานแยกออกไว้ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหอมแดงกับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอาลงไปคั่ว ก่อนที่เฮาสิคั่วแม่อันดาก็สิผ่าหอมแดงกับกระเทียมของเฮาให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเนาะค่ะ มันจะได้สุกง่าย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่พริกสดลงไป พริกสดที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้ก็จะเป็นพริกเขียว ในการคั่วหอมแดงกระเทียมแล้วก็บักพริกสดแม่อันดาก็จะใส่ไฟกลาง แม่อันดาก็จะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าบักพริกของเฮาสิสุก ตอนนี้เองบักพริกหอมแดงกับกระเทียมของเฮาก็สุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่จานเตรียมไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปในกระทะจักหน่อยนึง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาปลาทูลงไปต้ม ปลาทูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นปลาทูนึ่ง แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดโตหนึ่งเพราะแต่ว่าปลาทูของเฮาสุกได้ที่แล้วแม่อันดาก็สิตักใส่จานพักไว้ ตอนนี้เฮาก็ได้คั่วได้เตรียมวัตถุดิบของเฮาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะจ้า ต่อไปเฮาก็สิไปตำกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด หอมแดงกับกระเทียมแล้วก็มดแดงที่เฮาคั่วไว้ใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก เพราะแต่ว่าบักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิแกะปลาทูใส่ลงไป ปลาทูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นปลาทูนึ่ง แม่อันดาซื้อมาโตเดียวในราคายี่สิบห้าบาทก็โตใหญ่เติบอยู่จ้าตำไปก็ได้หลายอยู่ การแกะแม่อันดาก็สิแกะเอาแต่เนื้อเนาะค่ะเฮาก็สิเบิ่งก้างเบิ่งหยังออกดีๆ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าเฮาตำปลาทูของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาจักหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีน้อย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปหนึ่งช้อนชาเสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่น้ำที่เฮาต้มปลาทูใส่ลงไปในครก แล้วเฮาก็สิละลายน้ำพริกให้มันเข้ากัน ในการละลายน้ำพริกคันแม่นว่าผู้ใดบ่อยากใส่น้ำที่เฮาต้มปลาทูก็สามารถใส่น้ำเปล่าแทนก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าในส่วนของแม่อันดานี่แม่อันดาจะมักใส่น้ำที่เฮาต้มปลาทูเลย เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เฮาได้น้ำพริกที่ว่ามีรสชาติเข้มข้นกว่าการใส่น้ำเปล่าเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาตำโคเลส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันแล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่ถ้วยเตรียมไว้พร้อมเสิร์ฟเลยนะจ้า ต่อไปแม่อันดาก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดไข่เจียวเนาะค่ะ ไข่เจียวมื้อนี้แม่อันดาก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆ ขั้นตอนแรกเลยแม่อันดาก็สิเอาหอมแดงกับกระเทียมไปปอกเปลือกล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอากระเทียมมาทุบให้มันแหลก แล้วเฮาก็สิหั่นหอมแดงเตรียมไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในถ้วย แล้วแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็หอมแดงที่เฮาซอยไว้กับกระเทียมที่เฮาทุบไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิตีสิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากที่เฮาเตรียมไข่เสร็จแล้วต่อไปเฮาก็สิมาเตรียมหม่ำกันต่อเนาะค่ะ หม่ำที่แม่อันดาสิทอดมื้อนี้ก็สิเป็นหม่ำเนื้อ ก่อนที่เฮาสิเอาไปทอดแม่อันดาก็สิใช้ส้อมในการจิ้มให้มันทั่วก่อนเนาะค่ะ บัดยามเฮาทอดไปมันจะได้บ่แตก น้ำมันก็จะได้บ่กระเด็นใส่เฮาเนาะค่ะ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันลงไป พอแต่ว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วแม่อันดาก็สิเอาไข่ที่เฮาปรุงรสไว้ใส่ลงไป การทอดไข่เจียวนี่แม่อันดาก็จะใส่ไฟกลาง ในขณะที่เฮาทอดไข่อยู่แม่อันดาก็สิใส่ตะหลิวงัดไข่ขึ้นมา อย่าให้มันติดกระทะ คันแม่นว่ามันติดกระทะมันก็จะเฮ็ดให้ไข่ของเฮาไหม้ได้ พอแต่ว่าไข่ของเฮาสุกได้ที่ข้างหนึ่งแล้วแม่อันดาก็สิพลิกขึ้นมาอีกข้างหนึ่งเนาะค่ะ เฮาก็สิทอดให้มันสุกทั่วกัน หลังจากที่ไข่ของเฮาสุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่จานเตรียมไว้พร้อมเสิร์ฟ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาปลาแดงมาทอดต่อ การทอดนี่แม่อันดาก็สิใส่ไฟอ่อนๆเอาลงไปคราวหนึ่งเฮาก็ยกขึ้นมาเลยเนาะค่ะ แล้วสุดท้ายเลยแม่อันดาก็สิเอาหม่ำเนื้อที่เฮาเตรียมไว้เอามาทอด การทอดหม่ำเนื้อคือกันเนาะจ้าแม่อันดาก็สิบ่ใส่ไฟแรง แม่อันดาก็สิใส่แค่ไฟกลาง ตัดภาพมาที่กับข้าวของเฮาเลยนะจ้า ตอนนี้เองแม่อันดาก็ได้เฮ็ดกับข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มาเด้อค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็คิดอยาก หรือว่าหิวข้าวก็มากินกับแม่อันดาได้เด้อจ้า นอกจากพี่น้องจะได้กินกับข้าวฝีมือแม่อันดาแล้ว พี่น้องก็จะได้กินผักสดๆจากสวนที่แม่อันดาปลูกเองนำเด้อค่ะ มาจ้ามากินข้าวนำกันค่ะ เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ